จะพาไปกินแหลก 8 ร้านนครศรีธรรมราช
โคตรอร่อยเลยอ่ะโอ้ เอาไปครับ10เยี่ยม
และวันนี้นะครับเราจะไปกันที่เมืองคอนหรือว่านครศรีธรรมราชนั่นเองที่นี่นะครับเป็นเมืองรองของภาคใต้แต่มีที่เที่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาเรียกได้ว่ามีครบและที่นี่นะครับมีอีกหนึ่งเรื่องเด็ดนั่นก็คือของกินอร่อยมากวันนี้เราจะพาไปกินแหลก8ร้านเด็ดนครศรีธรรมราช
และสำหรับร้านแรกนะครับคือร้านขนมจีนพี่นี่สะพานยาวเนี่ยร้านนี้
หลังจากไปร้านแรกแล้วเฟลนะครับขนมจีนพี่นีนะครับไม่เป็นไรครับเปลี่ยนร้านแรกใหม่เป็นร้านไทโอชานะครับร้านนี้เนี่ยเป็นอาหารอิสลามมีทั้งข้าวหมกไก่ซุปหางวัวแต่ที่อร่อยถูกใจผมมากๆเลยนั่นก็คือข้าวอกไก่นะครับ
หน้าตาประมาณนี้เป็นไก่อบที่แบบเหมือนหนังกรอบอ่ะ ไก่อบโคตรอร่อยอะอร่อยกว่าข้าวหมกไก่ไม่รู้นะส่วนตัวผมว่าไก่อบอร่อยกว่าโคตรอร่อย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ2สาขาด้วยกันนะครับราคาก็ไม่แพงอร่อยมากครับร้านนี้
จบไปแล้วครับร้านแรกนะครับไทโอชาเฮ้ยอร่อยมากแล้วก็ถูกมากด้วยจานละ40ข้าวหมกไก่เนี่ยว่าอร่อยแล้วนะข้าวไก่อบเนี่ยโคตรอร่อยถ้าไม่ติดว่าต้องกินอีกหลายร้านนะผมเบิ้ลไปแล้วเมื่อกี้
สำหรับร้านที่2นะครับเปิดยังไม่นานมากแต่อร่อยมากๆเหมือนกันนั่นก็คือร้านลักกี้ติ่มซำนะครับ
มาแล้วเรียบร้อยนะครับติ่มซำที่นี่เข่งละประมาณ25 บาทผมจะเริ่มชิมจากของโปรดของผมก่อนนะครับจิบกุ้งก่อน คือแบบรู้สึกว่าเนื้อกุ้งมันเยอะมากต่อมาครับขนมจีปู เนื้ออร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะความเจ๋งของมันคือเนื้อมันเยอะมากมันรู้สึกว่าเรากินเข้าไปอ่ะแล้วมันกัดไปมันแบบเป็นเนื้อหมูเนื้อกุ้งเนื้อปูอ่ะมันเยอะ หมูก็ดีอ่ะพวกคุณ very good อันนี้คั่วกลิ้งนะครับนี่ฮะ ไม่เคยกินขนมจีบคั่วกลิ้งโคตรอร่อยมีความเผ็ดแต่ว่าแบบโคตรอร่อยอ่ะเฮ้ยมันต้องฮะเก๋าเลยไอ้หนุ่มฮะเก๋า ซี่โครงน้ำแดงนะครับ อร่อยจริงบากุเตะครับสุดท้ายครับสูตรหาดใหญ่นะครับสูตรหาดใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นสูตรท่านเจ้าคุณก็ใส่ออกงานได้ครับผมนี่ คนละสูตร ตอนเช้าถึง บ่ายโมงครึ่ง นะครับรีบมาทันทีที่กินจบคือติดท็อปในชีวิตเรา
ร้านนี้ครับโรตีบางบ่าวนะครับที่นี่เนี่ยโรตีหนานุ่มโรตีมะพร้าวอ่อนนะครับแป้งจะหนานุ่มคนนิยมทานมะพร้าวอ่อนเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านของนครศรีเลยนะครับซึ่งแป้งเขาเนี่ยนะครับมี3แบบคือแป้งแบบปกติแป้งชาเขียวแป้งชาโค
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมจากตบหนานุ่มนะครับนี่เนี่ยแล้วก็จุ่มนมนะครับ แป้งนุ่มมากต่อไปเป็นอะไรนะครับ
โรตีมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนชา หวานมะพร้าวอร่อยมากเลย
ตาเหลือกเลย
ชาก็อร่อยแต่ว่าหวานไปสำหรับผมผมเป็นคนไม่กินหวานมากแต่อันนี้แบบอันนี้โอเคมากเลย
อันนี้ยอม
ร้านต่อไปนะครับเป็นร้านที่4ของเราแล้วเราจะไปกินขนมจีนเมืองคอนกันนั่นคือร้านขนมจีนชื่อดังนะครับที่ใครมานครศรีธรรมราชก็ต้องมากิ
มาเมืองคอนนะแกก็ต้องกินขนมจีนใช่ไหมล่ะร้านขนมจีนอร่อยๆเยอะมากครับแต่อีกร้านหนึ่งที่เราแนะนำนั่นคือขนมจีนเมืองคอนนะครับชุดเล็ก90 บาทชุดใหญ่180 บาทมี4น้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำพริกหวานไตปลาแต่ถ้าใครอยากกินน้ำยาปูนะครับราคา100 บาทที่สำคัญยังมีข้าวแกงปักใต้ข้าวยำไก่ทอดขนมหวานอีกมากินกันอันนี้อร่อย
เราจะเริ่มจากกะทิก่อน ผมว่ากินง่ายมากเลยมันไม่ได้แบบเผ็ดมากเป็นกะทิที่กลมกล่อมอร่อยอร่อยมากลองอันนี้มั่งครับเฮ้ยโอ้โหแล้วปูแบบปูเป็นก้อนๆอ่ะ โคตรดีอ่ะขนมจีนน้ำยาปูนี่คือที่สุดที่สุดจริงๆของผมอ่ะอันนี้เป็นแกงป่านะครับ แกงป่าโอเคอยู่ขออันสุดท้ายครับน้ำพริกหวานนะครับ น้ำพริกหวานหวานเจี๊ยบผมไม่มีอะไรจะบอกนอกจากกะทิกับปูสุดยอดมากโคตรอร่อยไปร้านต่อไปครับ ระหว่างนี้ครับที่เราเดินทางไปผู้แปดเซียนตอนนี้ฝนก็ตกกระหน่ำไปแล้วคุณผู้ชมขนาดวันที่เราไม่ได้ไปเที่ยวแค่มากินอาหารมันยังแดกรานกันขนาดนี้เลยทีเดียวเชียว
ร้านต่อมานะครับนั่นคือน้ำเต้าหู้8เซียนกระทะทองชื่อนี้ครับก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับของเด็ดของเขานะครับน้ำเต้าหู้8เซียนเครื่องเนี่ยมีตั้งแต่แปะก๊วยถั่วแดงลูกเดือยพุทราแห้วรากบัวเม็ดบัวงาบอนแต่แน่นอนครับเรามาทั้งทีของยังไม่มาจ้าแต่บอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งร้านขนมหวานชื่อดังนะครับของนครศรีธรรมราชครับ
คือปกติเนี่ยเขาจะต้องกินเต้าหู้แปดเซียนกันแต่ว่าเนี่ยของมันยังไม่มาเพราะเรามาเร็วไปเราก็เลยกินบัวลอยน้ำเต้าหู้เตาถ่านเพราะมันเป็นน้ำเต้าหู้เดียวกันถูกไหมเริ่มจากการชิมน้ำก่อนนะครับ ผมว่ามันดีอ่ะมันไม่หวานไปพอไม่หวานไปชอบแล้ว
บัวลอยนี้สีแต่ละสีต่างกันใช่ไหมครับ
มีอย่างละไส้อะค่ะ
อ๋อมันมีไส้
สีขาวก็คืองาดำค่ะ สีดำนั้นชาเขียว สีเหลืองลาวาไข่เค็ม ก็สีเขียวนั้นถั่วแดง สีชมพูนั้นเผือกค่ะ
ให้ดูก่อน
อันนี้อะไรนะครับ
ชาเขียวผมชอบแน่นอนชาเขียวมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันไม่ได้หวานไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่หวานไปอ่ะผมชมหมดอ่ะผมเป็นคนที่กินของหวานที่ไม่หวานว่าเกสโนวานิดหนึ่ง อร่อย
และอีกหนึ่งร้านชื่อดังนะครับนั่นก็คือร้านโกโด่งข้าวมันแกงประตูชัยซึ่งแน่นอนครับเราทำลายสถิติอีกแล้วครับมากินโกโด่งข้าวมันแกงแต่ข้าวมันแกงหมด แต่ไม่เป็นไรครับเรามากินเมนูเด่นอย่างอื่นนะครับมีข้าวคลุกกะปินะครับราคาแค่89 บาทหรือว่าข้าวหมู3ชั้นคั่วพริกเกลือเฮ้ยอันนี้อร่อยมากซึ่งที่เนี่ยเปิดตั้งแต่บ่าย 2ปิด5 ทุ่มนะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านโกโด่งข้าวมันแกงนะครับเมนูเด็ดของเขาคือข้าวมันแกงครับและข้าวมันแกงวันนี้ไม่มีครับ แต่ว่าวันนี้เรามีเมนูเด็ดรองลงมาครับนั่นคือข้าวคลุกกะปิกับข้าวหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือคุณต้องชิมจาก3ชั้นคั่วพริกเกลือนี่นะครับนี่คือ3ชั้นนะครับคั่วพริกเกลือ ไอ้ตอง
ไอ้บ้า
อร่อยอ่ะทำไมที่นี่จังหวัดนี้ไม่มีแต่ของอร่อยวะ ครับต่อมาครับข้าวคลุกกะปินี่นะฮะ เป็นข้าวคลุกกะปิที่มันมีความแบบนวลๆกะปิมันจะแบบนวลๆไม่ค่อยแรงไม่ค่อยฉุนมากแปลว่าคนไม่กินกะปิก็กินได้เมนูรองขนาดนี้ข้าวมันแกงในขนาดไหนถ้าใครมาผมฝากด้วยนะครับ
ส่วนร้านที่ 7 นะครับณบ้านเล็กกลางหุบเขานะครับบอกก่อนนะว่าร้านนี้เนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าร้านอร่อยนะครับแต่เราเน้นร้านที่บรรยากาศดีและถ่ายรูปสวยครับอันนี้เป็นคาเฟ่ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวคีรีวงศ์นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นจุดเช็คอินมองเห็นวิวธรรมชาติของนครศรีธรรมราชอันนี้วิวดีมาก
ความดีที่นี่ก็คือการนั่งกินกาแฟท่ามกลางวิวภูเขา
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ไหมไอ้ที่นั่งเนี้ยมันจะผ่านแล้วตกลงไป
อันนี้ผมพูดตรงๆนะอันนี้ผมศึกษามาเปอร์เซ็นต์ต่ำมากแทบจะไม่มีเลยแต่โอกาสที่เกิดขึ้นได้เนี่ยคือ1ต้องอยู่บนนี้อย่างน้อย3คนอย่างที่2เนี่ยลมที่นครศรีเนี่ยมันจะมีทิศทางในการพัดที่กัดเซาะได้ในช่วงเดือนมิถุนาวันเสาร์ และมันเป็นเรื่องของดวงการเสริมดวงคือถ้ามีคนเสื้อม่วงกับคนเสื้อลายดอกไม้สีฟ้านั่งพร้อมกันมันจะตกลงไปก็ได้
มานั่งนู่นไหม
แต่โอกาสน้อยโอกาสน้อย
โอกาสน้อย
มันเป็นไปได้ยากที่จะมาครบแบบที่ผมพูด
ครบอยู่
แถมท้ายนะครับอีกหนึ่งร้านที่เรากินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยจริงนั่นก็คือร้านขนมจีนป้าเขียวนั่นเองซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ตรงคีรีวงศ์นะครับขนมจีนเส้นสดชุดละ150 บาทมีน้ำยาอย่างน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาพริกหวานแกงไตปลาแต่ที่อร่อยมากๆนะครับนั่นคือไก่ทอดชิ้นละ20 บาทเพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวคีรีวงศ์แวะกินซะ
เส้นสดเป็นเส้นสดทำสดๆอร่อยมากเส้นแบบเคี้ยวเข้าไปอ่ะนุ่มมาก กะทิอร่อยมากอ่ะลองแกงป่าบ้างดีกว่า แกงป่าอร่อยเดี๋ยวเรามาชิมไตปลานะครับอันนี้ไตปลานะครับ อร่อยมากอ่ะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะอร่อยจริงไก่ทอดด้วยอ่ะ อุ้ยไก่ทอด very good มากเลยอ่ะกรอบมากอ่ะเนื้อมีรสชาติอยู่ข้างในของมันอยู่แล้วไม่แปลกใจที่ดังเลยอ่ะเอาไปครับ10เยี่ยม
ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ8ร้านที่เราไปกินนครศรีธรรมราชของอร่อยเยอะมากที่ผมยังอึ้งอยู่เลยคือวันนี้ไปกินอร่อยทุกร้านจริงๆก็มาเที่ยวกันนะครับอุดหนุนเมืองรองของประเทศเรากันนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยวันนี้ลาไปแล้วนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปยังไงดี
ลงลิฟต์ไปกันงั้น
ลงลิฟต์โอเคครับ
1 2 3